สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอะวันนี้กินยากิโทริค่ะ ไก่ย่าง จ้าเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ มีย่างเกลือไก่ย่างซีอิ๊วแล้วก็กินปิ้งย่างอีกแล้วค่ะ ปิ้งย่าง เหมือนเดิมกระทะมองโกเลียนะคะ <laughs> อันนี้ใช้ดีนะ คือแบบว่า มันก็ร้อนเร็วด้วย แล้วก็ใช้กับแก๊สแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นผัก แล้วก็มีผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ
いただきます。
น่าอิตาดาคิมัสยังคะ
いただきます。
いただきます。
โอเค กินข้าวกันลูก
これ入れて。なあ、熱いな。なあ、たむ。
อ๋อ มันร้อนแล้วลูก มันร้อน มันร้อน เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ นี่มันร้อนลูก
なあ、しゅ
โนอาอยากทำเหรอ
じゃあ、これいただきます。
อ่ะ อ่ะโนอาช่วยหยิบผักใส่ก็ได้ อ่ะ เอาตะเกียบของอ่ะดีกว่า เอออ่ะตะจับตะเกียบอ่ะช่วยใส่นะ
これ
いや、待って、入れてみて、はい。
อืม
入れて、
ได้
入れて、
あ、お、上手だね。
โอ้โห อืม ใส่ไปช่วยแม่ใส่
入れてね。
จ้า
いや、はい、やって。
たくさん野菜
はい、あー、上手だ
入れて。
ตักจางยาใส่อิเรเต
ね。やって、やって、はい、やって、やって、やって。
こうなった。のカレー、これ、出来上がり。
うん。
おいしい
อืม
ね。
うん。
อืม พี่จีเอ้ย
ヌタのカレー、これ。パパ、
พี่จี
どこになった？
หนูกินข้าวไปแล้วลูก มาอีกแล้ว
うん。
パパ、
うん。
これ。けだね。むーちゃんにいっぱい味噌汁食べる。
อืม
あ、
เนื้อสุกยังนะ
うん。
パパ、大丈夫？
สุกแล้วจะได้เอาขึ้นทีเดียวเลย
うん。
今日は大丈夫だった。
เนื้อสไลด์ อันนี้เป็นไส้กรอกชีสด้วยนะ ชีสเต็มเลย อืม สุกไหมพ่อ
うん、แล้วเนาะน้ำจิ้มไม่ใช่นะจ๊ะ
いいにないする？
กินกินแบบนี้ในบ้านอ่ะ
いいにないするね。
กินแบบนี้ในบ้านจะถูกกว่าไปกินบาร์บีคิวข้างนอก
うん。
バーベキュー。
ใช่ อันนี้มันก็ อันนี้มันก็เรียกเหมือนบาร์บีคิวแหละเนาะพ่อเนาะ
うん。
バーベキュー。
これはジンギスカン鍋っていうんだよ、これは。
อืม
おきた。
あ、いいよ、大丈夫、大丈夫。
อ่ะ
うん、どうしたらいいのこれ。
一番がたくさんするから、ほら。
อะไรทำอะไรตกอีกอ่ะ อืมเอาโนอ่ะนี่ เนื้อ
あ、食べて、な、な、食べて、食べて。
ありがとう。
นี่กุ้ง
またか前山にするよ。
ฮะ
うん。
あ、そっか。
ถูกแล้ว ไอเนื้อสุกแล้ว ผักก็จะไหม้แล้วนะอ่ะพ่อเอานี้จับไหมง่ายไหม
うん、はい。
ย่างเป็นรอบไป <laughs> โอ้ยกินแบบนี้แหละอร่อย
うん。おい。
นี่กุ้งก็สุกแล้วพ่อเนี่ย
うん。
อันนี้คือ เราแบบว่าไม่ได้ซื้อเนื้อแบบที่แพงๆมานะ ขนาดซื้อเนื้อแบบธรรมดาเนี่ย ยังอร่อยเลยอะ กุ้งก็เป็นอันนี้ก็วันนี้เป็นกุ้งไซส์ธรรมดาที่ขายถูกๆเลยอะ อร่อย แต่ว่าเอามาจัดเอามาจัดให้มันน่ากินหน่อยอะค่ะ มันก็น่ากิน
美味しいね、ばあちゃん。
おいしい
นี่ไส้กรอกนี่ใกล้แล้ว
ね。とってもおいしいね。いい匂いする。
いいのする
バーベキュー。
エビさん。
ちゃん。
อืม
のーちゃんもいい元気。
うん、食べてなさい。
โอเค เดี๋ยวเอา อืม อืม นี่แหละ หน้าหนาวต้องกินอะไรแบบนี้ <laughs> แอนโนอามีการเอาไส้กรอกมาย่างต่อด้วยนะ
ほら。
ノーソバーベキュー。
น่าชอบบาร์บีคิวเหรอลูก
バーベキュー。
早め。
ノキドリカシャンプー。
一人キャンプやってるのなちゃん。
โนอาอยากไปแคมปิ้งค่ะ
一人キャンピングするの？
ใช่ไหมโนอาอยากไปแคมปิ้งใช่ไหม
はーい。
ชอบเหรอลูก เดี๋ยววันหลังไปกันเนาะ
ノアソピサー。
อ๋อ ไปแคมปิ้งแล้วได้กินพิซซ่าใช่ไหม ก็เลยชอบ
ノアマー。
จ๋าหน่อยอยากไปอยากกินพิซซ่าอีกเหรอลูก ที่บ้านแม่ก็ทำให้ได้ลูก ไม่ต้องไปแคมปิ้งก็กินได้พิซซ่า
うん。
กินเปล่าอยากกินเดี๋ยวแม่ทำให้
なんか行こうね、キャンプね。
อืม
うん、おいしい。
母ちゃんがタイから帰ってきてからだよ。
冷たくておいしい。
そうなの？
เนี่ยถั่วงอกที่ญี่ปุ่นถูกด้วย
おいし
うん。
いね。
ห้าบาทหกบาท
うん。
กะหล่ำปีที่ญี่ปุ่นเขาอร่อยเนาะหวาน
はい、ちゃんもいいでした。
กินอร่อยที่บ้านนี่แหละ
はい。
อุ้ยไอหอยเชลล์นี่เขาอร่อยนะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
うん、どうしたのちゃん。食べていいよ。はい。
อืมอร่อยดีจัง อืม ไม่เผ็ดหรอครับ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
อืม อือหือ กินแล้วต้องออกกำลังกาย อืม คนญี่ปุ่นเขาชอบ
ありがとう。
はい。
เขาชอบกินหนังไก่ย่าง
どういたしまして。
อืม อาริกาโต้แปลว่าขอบคุณ
美味しいね。
ส่วนพ่อแว่นพูดว่า
はい。
โดอิตาชิมาชิเตะแปลว่าไม่เป็นไร
だってこれ最後食べる？
ไส้กรอกภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซอเซจิ
ソーセージ。
そうだよ、ソーセージだよ。
อืม
覚えておいてね、なっちゃんね。
ソーセージのったの。
うん。
のたもちちみ。
เนี่ยเดี๋ยวแม่จะลองทำไส้กรอกให้โนอะ
うん。
จริงๆทำไม่ยากนะ
うん。
เขาเอาเนื้อมานะ
うん。
เอาเนื้อมาบด
おいしくなれ、おいしくなれ。
เขาบดเสร็จปรุงรส ปรุงรสเสร็จใส่ใส่ใส่ไส้ยัดไส้เสร็จปุ๊บ
うん、美味しくなった。
おいしくなった？
เขาเอาเหมือนแบบเอาไปนึ่งอะค่ะเอาไปนึ่ง
うん。
おいしくなったね。
พอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอามาย่างมาทำอะไรก็ได้เนี่ย มันก็เป็นไส้กรอกฝรั่งแล้วเนี่ย
おいしいね。
うん、美味しいよ。
เราก็ใส่ชีสไปดิ เราชอบชีสใช่ไหม เราก็ใส่ชีสเยอะๆ
うん。
เดี๋ยววันหลังแม่ทำให้ลูก อืม ก็ใส่เครื่องเทศของฝรั่งไปเนาะพริกไทยพริกไทยเกลือ
パパどこなってんてる？バーベキューがどこなってん？私は
ใส่กระเทียมบดแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
わ、私のあたの。
どうしたの？
ว้าย อะไรอะน้องอาจารย์พูดเก่งจังเลยเนี่ย อืม
食べて。
あ、もうรักพ่อกับแม่
ノアちゃん、พ่อไม่อยู่ だからね。覚えておいてね。
อืม รักพ่อกับแม่
พ่อはお留守番。
うれしぱ
うん。
どうたらいいの？
โด โด อะไรนะ แปลว่าทำยังไงดีนะ โดซึรุบะ โดซึรุบะอีเดสกาเหรอ
うん。どうすればいいの？
โดซึรุบะอีเนาะ
パパ、そうは
うん。
อืม
うん。
น่ากินที่ลูก
のーちゃん、チチミ食べる？
シビの先生がね、ホタテって言うんだよ。
ホタテ？
うん。
อืม
ホタテおいしいの？
美味しいよ。
หอยเชลล์หอยเชลล์ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรนะ
おいしい。
โฮตาเต
うん。
โฮตาเต
ホタテ。
หอยเชลล์ อืม
แม่แม่ตักให้มา
おいしいね。
อืม อ่ะพี่จิอ่ะแม่ให้กินตับมา อ่ะนั่งลงเรียบร้อย นั่งลงดีๆให้เรียบร้อย สวัสดีก่อนลูกไป
ノアちゃん美味しいね。พ่อはไม่ไปเมืองไทยสามปีแล้วノアちゃん。
อืมอ่ะให้
ノアちゃんอายุสี่เดือนอ่ะพ่อไปอ่ะแค่สิบวัน
เพราะว่าจริงๆก็อยากให้พ่อแว่นไปแต่ว่า สงสารพี่จิค่ะ ไม่ไม่ได้แล้ว ยิ่ง เขาไอ้นี่ด้วยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวเขาเศร้าไง
อีกเราไปไปไหมอีกเราไปทาวอนไหมไทยอ่ะ
เพราะว่าหมาเวลาที่เราเอาไปฝากอ่ะ หมามันก็ไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะเอาไปฝากหรือว่าเอาไปทิ้ง เขาก็จะเศร้า
อืม
一郎さんにとかポークコーナーก็กินยากิโทริกับนะอีกเรา
อืม
ก็ต串カツつくわんがที่เนี่ย
อืม
อืม
แม่ไม่อยู่ก็นอนตรงนี้เลยโคตาสึ
ไม่น้อง
อืม พ่อไม้นี้เนี่ย ไม้นี้เหมือนเขาเอาหมูสามชั้นมาย่างใช่ไหมเนี่ยพ่อ
ฮะอะไรเนาะ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม้นี้มันมันมันหมูสามชั้นชัดๆเลยอะพ่อ
กินกินกิน
แบบที่ไม่มีเนื้อเลยเนี่ย
พ่อไม่กินนะ
อ้าว <laughs> ให้แม่
ไม่ชอบ
ไม่เลย
อืม
อิจิโร่อิจิโร่ไม่กินนะ
ร้อน อือหือพ่อเอ้ย
ไม่เลย
อ่าน่าจะ危ないよこれ。いや、じゃこれจับไม่ได้だからね、熱いから。
อ่านั้น bye bye คุณลุงคุณป้าแล้วไป bye bye กันดีกว่าไปแล้ว
น้อง เรากินได้หมด
อือหือ มันเต็มปากเลย
มันกินสตรอเบอรี่ไหม
อืม ไม่ กิน
ไปแล้วค่ะอิ่ม
กิน
อิ่มอร่อยกันแล้วไป
ไปไปก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะคุณลุงคุณป้า bye bye ค่ะ
ชาตาบิลี
เนี่ยอะไรสตรอเบอรี่